สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องเจครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ ขอก่อนอื่นก็ขอ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็เป็นเทศกาลพิเศษที่คนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะจัดตกแต่งบ้านให้ได้บรรยากาศช่วงอากาศหน้าหนาวนะคะ หิมะตก แล้วก็ได้มีความอบอุ่นในบ้านมีแสงมีสลัวสลัวนะคะ ก็ขอสวัสดีวันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวแววก็จะถึงปีใหม่แล้วเนาะทุกคนที่นี่เราก็ซื้อของขวัญที่ของขวัญเต็มใต้ต้นคริสต์มาสเลยนะคะ มีแต่ของขวัญน้องเจคอบทั้งนั้นเลยก็นอกจากเราจะซื้อของขวัญให้กันในครอบครัวแล้วแววก็ ไม่ลืมที่จะ ส่งของขวัญนะคะ ส่งเงินให้คนที่บ้านที่อยู่เมืองไทย เพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันรวดเร็วมากค่ะ มันทำให้การโอนเงินระหว่าง <laughs> อเมริกากับไทยเนี่ยแบบเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโอนเงินไปให้ทางบ้านก่อนนะคะ
Sendwave ส่งเบี้ยจากต่างประเทศหลบไทยให้คนที่เรารัก ปลอดภัย รวดเร็ว เรทดี ไม่มีค่าธรรมเนียม กดลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ
ค่ะ ก็แววมาจะมาตอบคำถามของ ผู้ชมที่ถามมาทั้ง Inbox แล้วก็ในคอมเมนต์ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า Sendwave นะคะ Sendwave เนี่ยส่วนตัวที่เราใช้เนี่ยมีความปลอดภัยรวดเร็ว มีความน่าเชื่อถือนะคะ rate ดีแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วย แต่ว่าหลายๆ คนก็มีคำถามข้อสงสัยอยากรู้นะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 คำถามที่อยากจะถามแววนะคะ ก็หนึ่งเนี่ยถามว่า มีคนถามว่า จะรู้ได้ไงว่า เงินเนี่ยโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางระบบของ Sendwave เนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เรา 2 ตัวเมื่อเราทำการยืนยันการโอนเงิน อีเมลที่1เนี่ยเขาจะแจ้งยอดเงินที่เราโอน แจ้งชื่อผู้รับแล้วก็ธนาคารที่เราโอนไป และก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะการโอนเงินอยู่ในขั้นตอนกำลังดำเนินการนี่คืออีเมลแรก และเมื่อไหร่ที่ เงินโอนไปยังผู้รับเรียบร้อยแล้วเขาก็จะแจ้งอีเมลที่ 2 ค่ะ ก็จะแจ้งว่าเงินเนี่ยไปถึงบัญชีผู้รับเรียบร้อยแล้วก็จะมีเลขconfirmation เลขการโอนนะคะ แจ้งมาเวลาที่โอนวันที่โอนให้ตัวนั้นก็ สามารถเอาไปยืนยันได้ถ้าหากผู้รับเนี่ยยังบอกว่ายังไม่เข้าธนาคารที่ไทยก็ใช้ตัวนี้อ้างอิงได้นะคะ แต่ถ้ากรณี การโอนของเราเนี่ยต้องมีการรีวิวต้องมีการเขาเรียกอะไรนะ verify review นะคะ หรือว่า มีอะไรผิดสังเกตหรือว่ายอดเงินเยอะขึ้นไปเนี่ยทาง Sendwave เขาก็จะติดต่อเรามาทันทีเลยค่ะ ส่วนคำถามข้อที่ 2 ถามว่า มีค่าธรรมเนียมไหมค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ Sendwave นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ สามารถกดลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะโหลดแอปฟรีค่าธรรมเนียมได้เลยค่ะ ถามที่ 3 ถามว่า ใช้เวลานานแค่ไหน อันนี้ค่ะ 96% ของผู้ใช้งานก็จะใช้เวลาอยู่ภายใน 15 นาที ซึ่งตอนนี้เราโอนเนี่ยแค่ 5 นาทีเงินก็ไปถึงที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับบัญชีธนาคารของผู้รับด้วยว่าเขามีเงื่อนไขยังไงอาจจะล่าช้า อาจจะมี เหตุทำให้ล่าช้าได้หรือว่าถ้าเราโอนช่วงเทศกาลเนี่ยโดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะถ้าเรา วันคริสต์มาสเนี่ยก็จะหยุดยาวไปถึงปีใหม่ใช่ไหมคะถ้าเราโอนช่วงเนี้ยมันช้าแน่นอนเพราะฉะนั้นคือถ้าอยากโอนก็คือต้องโอนก่อนที่คริสต์มาสจะถึงก็คือประมาณช่วงนี้ค่ะไม่เกินวันที่แบบ20อะไรประมาณนี้ค่ะ มีคำถามถามมาว่า ใช้Sendwave เนี่ย สามารถใช้งานได้ในประเทศไหนบ้างตอนนี้เขาให้บริการ โอนเงินกลับไทยจากอเมริกาค่ะ UK ฝรั่งเศส แล้วก็แคนาดานะคะส่วนมีคอมเมนต์นึงถามมาว่า มาเลเซียใช้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่มีบริการครอบคลุมที่ประเทศฝั่งเอเชียกับไทยนะคะแต่ในอนาคตเขาอาจจะมีแผนที่จะเปิดตลาดมากขึ้น แล้วก็ข้อสุดท้ายถามว่า ยอดเงินโอนสูงสุดเนี่ยได้ถึงเท่าไหร่นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะสามารถเช็คในแอปพลิเคชันได้เลยเขาจะแจ้งว่าเรามียอดรายวันสูงสุดและก็รายเดือนสูงสุดเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการยอดมากกว่านั้นก็สามารถติดต่อ Sendwave ทาง แชทนะคะจากแอปพลิเคชันหรือว่าจะโทรเบอร์ติดต่อของ Sendwave ได้เลยเหมือนกันตามที่ว่าขึ้นให้บนหน้าจอนะคะแล้วก็ ท่านใดยังมีคำถามเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ น้องเจก็นางเนี่ย ยังไงก็แววฝากแอป Sendwave นะคะเป็นตัวเลือกอีกแอปหนึ่งสำหรับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศอยากโอนเงินกลับประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงนี้ ที่เป็นช่วงเทศกาลนะคะเป็นช่วงปีใหม่ก็โอนเงินกลับไปให้ผู้ใหญ่ให้ครอบครัวซื้อของขวัญหรือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เรารักนะคะยังไงว่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยเพื่อสนับสนุนการทำคลิปนะคะเพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย